ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้ค่ะ Madame Tuang มีเมนูที่ฮอตฮิตติดกระแสค่ะ เทรนด์เกาหลีมาเลยค่ะ เมนูในวันนี้ชื่อว่าไก่ทอดเกาหลีค่ะ และอันนี้ค่ะจะเป็นปีกไก่ที่เป็นส่วนปีกบนค่ะ คุณผู้ชมใช้ปีกบนปีกกลางหรือปีกปลายก็ได้นะคะ เราจะหมักเจ้าปีกไก่อันนี้ก่อนค่ะ ด้วยเกลือพริกไทยค่ะ กระเทียมผงค่ะ น้ำตาลค่ะผงพะโล้ค่ะ และอันนี้เป็นผงคัสตาร์ดค่ะ ผงคัสตาร์ดจะเพิ่มรสชาติความหอมของในเนื้อไก่เพิ่มมากขึ้นค่ะ และอันนี้ค่ะจะเป็นไข่ค่ะ แต่ว่าเราจะใช้แต่ไข่แดงค่ะคุณผู้ชม ไข่แดงจะช่วยให้เนื้อไก่ของเราค่ะ มีความหอมมันมากขึ้นค่ะ ค่ะ เราก็หมักไก่ของเราทิ้งไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม และหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไก่ของเราเนี่ยไปคลุกแป้งค่ะ แป้งอันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้แป้งทอดสำเร็จรูปได้เลยนะคะ และหลังจากที่เราตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ เราก็จะเอาไก่ของเราลงทอดค่ะ เมื่อเอาไก่ลงสักครู่ค่ะ หรี่ไฟให้เป็นไฟปานกลางค่ะ ค่ะ หลังจากที่ไก่เราเหลืองแล้วค่ะ นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เราก็จะได้ไก่แบบกรอบๆแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ไก่ทอดแล้วค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ถึงขั้นตอนของน้ำซอสที่คลุกเคล้ากับปีกไก่ทอดของเราค่ะ อันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าสูตรเด็ดจาก Madame Tuang ค่ะ ในส่วนนี้มีส่วนผสมของน้ำตาล น้ำส้มสายชูค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ซอสพริกของเกาหลีที่ชื่อว่าโคชูจังค่ะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ใส่แบะแซค่ะ อีกเล็กน้อยค่ะ จะเป็นตัวช่วยให้ซอสของเราเนี่ยหลังจากที่มันหายร้อนแล้วมันมีความกรอบค่ะ เราจะคนแล้วก็ต้มให้ส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ข้นขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าในส่วนนี้ทำไมมาดามไม่เห็นใส่เกลือใส่ความเค็ม ต้องบอกเลยค่ะว่าซอสโคชูจังเนี่ยเขามีความเค็มอยู่แล้วค่ะ มีกลิ่นหอมของคล้ายๆเต้าเจี้ยวเล็กๆค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาคลุกแล้ว นี่ค่ะ หลังจากนั้นคลุกเลยคุณผู้ชม ปีกไก่ของเราก็จะได้ซอสเข้าไปในเนื้อปีกไก่ค่ะ ข้างในนุ่ม ข้างนอกกรอบซอสเนี่ยต้องบอกเลยรสทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งเผ็ดหวานด้วย โรยด้วยงาขาวคั่วบดเล็กน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำเสิร์ฟเลยดีกว่าค่ะ และนี่ละค่ะ ไก่ทอดเกาหลีค่ะ เมนูสุดฮอตฮิตติดกระแสค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย และรับรอง work ค่ะ และเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ถ้ายังไม่มีหนังสือเล่มนี้รีบจับจองเลยค่ะ เพราะว่าร้านอร่อยในนี้พลาดไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ แล้วพิเศษสุดค่ะ นี่ค่ะเป็น voucher สำหรับใช้เป็นส่วนลดหรือบางร้านเนี่ยสามารถที่จะแลกอาหารเป็นจานๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดแล้วค่ะ ติดต่อกันพูดคุยเล่าเรื่องความอร่อยนะคะ ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram Madame Tuang ค่ะ ถ้าสูตรอันไหนยังไม่เข้าใจเข้าไปดูผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Madame Tuang ดอท คอม ค่ะ ก่อนจะปิดครัวจะต้องทำห้องครัวให้สะอาด และก็มีกลิ่นหอมค่ะ สเปรย์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนพื้นผิวขจัดกลิ่นอับ อืม แค่นี้ค่ะ ห้องครัวก็สะอาดแล้วก็หอมชื่นใจค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพุธหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Work Work ค่ะ รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน เวลา สิบโมงครึ่ง ช่วงมาตามตวง พาไปพบกับ Celebrity Chef ชื่อดังจากอังกฤษ ริโอมิโอ กับอาหารอิตาเลียนสไตล์โฮมเมด ช่วงอร่อยแบบตวง เมื่ออาหารฝรั่งพบกับความแซ่บแบบไทย Lobster Tornado ทำต้อนรับศิลปินหนุ่มวง Black Vanilla ช่วงทำตามตวงเปิดเผยสูตรเมนูฮิตของชาวออฟฟิศหมูทอดเชียงไฮ้ทั้งหมดนี้ในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก